มายด์ ลภัสลัล สะใภ้หมื่นล้าน พิธีทำบุญเริ่มต้นชีวิตคู่สุดอบอุ่น งดงามในชุดไทยกับทายาทสิงห์ พาย สุนิษฐ์ สก๊อต ความรักเต็มที่สุกงอมสำหรับคู่รักนักแสดงสาวมายด์ ลภัสลัล กับหวานใจนักธุรกิจหนุ่ม พาย สุนิษฐ์ ทายาทหมื่นล้าน บ้านภิรมย์ภักดี แห่งอาณาจักรสิงห์ คอร์ปอเรชั่น ที่วันนี้ทั้งคู่นั้นได้เดินหน้าสู่เส้นทางชีวิตคู่ด้วยหัวใจที่มั่นคง ล่าสุดกับพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มต้นชีวิตคู่ พร้อมภาพลุคชุดไทย ของสาวมายด์ที่งดงามจับตา สวยสง่าแบบสะใภ้หมื่นล้านอย่างแท้จริง แม้ว่าจะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตแต่ก็มีรายงานว่ามายด์และพายนั้นได้จดทะเบียนสมรสกันไปอย่างเรียบง่ายเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวความรักของทั้งคู่นั้นที่เป็นคู่รักเรียบง่ายแต่มั่นคง และล่าสุดก็มีโมเมนต์สำคัญอีกหนึ่งช่วงเวลาของชีวิต เมื่อทั้งสองคนนั้นได้ร่วมกันจัดพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตคู่ โดยสาวมายด์นั้นได้ปรากฏตัวในชุดไทยประยุกต์สีครีมทองเรียบหรู อ่อนหวาน และเต็มไปด้วยความสง่าสมฐานะสะใภ้หมื่นล้านบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีครอบครัวและคนใกล้ชิดมาร่วมอวยพรให้กับรักครั้งนี้ ที่กำลังเดินทางเข้าสู่บทใหม่อย่างเป็นทางการ เป็นภาพที่อบอุ่นสวยสง่าและก็เรียบหรูมากๆเลยค่ะ ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ